ในวิดีโอตัวที่ สาม นี้นะคะ เฟื่องจะมาอธิบายวิธีการสื่อสารกับลูกค้าและแฟนคลับผ่านทางแอป Line Ad หลังจากที่เราได้ตั้งค่าทุกอย่างเรียบร้อยตามที่อธิบายไว้ในคลิปที่ สอง เสร็จแล้ว เรามาเริ่มกันดีกว่า อย่ารอช้าไปเลยค่ะ ในหน้าแชทนี้นะคะจะเป็นหน้าที่แสดงข้อความทั้งหมดที่เราได้คุยกับลูกค้าเอาไว้ ซึ่งเหมือนใน ไลน์ ปกติเลยค่ะ เราสามารถลบหรือว่าเคลียร์ข้อความที่เราไม่ต้องการเก็บไว้ได้ สไลด์ไปทางซ้ายนะคะ จะมีปุ่ม Archive กับ Delete ขึ้นมา กดคลิกเพื่อเคลียร์ได้เลย หรือถ้าจะลบทีละหลาย ๆ ข้อความก็กด Edit ติ๊กติ๊กติ๊กแล้วก็กด Delete ได้เลยค่ะ มาที่การ broadcast กันบ้างดีกว่าค่ะ การ broadcast นะคะก็คือการส่งข้อความ หนึ่ง ชุดไปให้ลูกค้าและแฟนคลับทุกคนใน Line Ad ของเรา โดยวิธีการก็คือกดรูปโทรโข่งตรงหน้าแชทได้เลย หรือจะเลือกกดจากหน้า Manage แล้วกด broadcast ดูก็ได้ จากนั้นกด create new message ค่ะสำหรับการ broadcast นี้นะคะ เราสามารถเลือกได้ว่าจะส่งข้อความไปทันที หรือว่ากำหนดเวลาส่งภายหลังก็ได้ โดยการเปิด Reserve for sending นะคะ หลังจากเปิดไปก็จะมีวันและเวลาให้เรากำหนดว่าอยากจะส่งข้อความไปวันไหน เวลาไหน แต่ก่อนอื่นนะคะ เรามาสร้างข้อความก่อนดีกว่า คลิกเข้าไปที่ edit message ค่ะ ซึ่งในแต่ละครั้งในการ broadcast นะคะเราสามารถส่งได้สูงสุด สาม ข้อความด้วยกัน พอสร้างข้อความเสร็จแล้วนะคะ ให้กดที่ปุ่มดันมุมบนขวามือ อย่าเผลอไปกดปุ่มย้อนกลับด้านซ้ายมือนะคะ เพราะว่าจะเป็นการลบข้อมูลทั้งหมดที่เราอุตส่าห์พิมพ์เอาไว้ ยกเว้นต้องการลบจริงๆ ก็กด cancel ได้เลยค่ะ หลังจากนั้นถ้าเราต้องการให้ข้อความของเราไปปรากฏอยู่บนหน้า Home ด้วย ก็ให้เปิดโหมด Post to Home นะคะ แต่มีข้อจำกัดคือเราสามารถ broadcast ได้แค่ หนึ่ง ข้อความเท่านั้นค่ะ เอาละค่ะ ตอนนี้เราก็ได้ข้อความที่เราต้องการจะ broadcast เรียบร้อยแล้ว กดปุ่ม submit เพื่อเป็นการ broadcast ถ้าเราไม่ได้ตั้งเวลาเอาไว้นะคะ ก็จะมี pop up เตือนขึ้นมาบอกว่าข้อความนี้จะถูกยิงไปตอนนี้เลยนะ ซึ่งในกรณีที่เราตั้งเวลาในการโพสต์เอาไว้ ข้อความของเราจะถูกไปเก็บไว้ที่ scheduled ซึ่งถ้าเรายังไม่มั่นใจอยากจะมาแก้ไขข้อความเพิ่มเติม ให้กดปุ่ม save draft ก่อน เพื่อมาแก้ไขข้อความภายหลังได้ค่ะ แต่การ broadcast นี้นะคะจะจำกัดอยู่ที่ หนึ่งพัน ข้อความต่อ หนึ่ง เดือน หมายความว่าถ้าคุณมีผู้ติดตามอยู่ใน Line Ad Account หนึ่งร้อย คน การ broadcast ข้อความ หนึ่ง ครั้งเท่ากับคุณส่งไป หนึ่งร้อย ข้อความ แต่ถ้าคุณต้องการเพิ่มปริมาณในการส่ง เรามีวิธีมาบอก monthly plan นั่นเอง จะเป็นยังไงติดตามได้ในวิดีโอที่ สี่ นะคะ มาที่ Reply Mode กันบ้างค่ะ การตอบกับลูกค้าใน Line Ad ของเรามี สอง แบบด้วยกันนะคะ แบบแรกคือ Auto Reply เป็นระบบการตอบกลับอัตโนมัติ ซึ่งในกรณีนี้เราจะไม่ได้ข้อความจากลูกค้านะคะ แต่ลูกค้าพอพิมพ์มาก็จะได้ข้อมูลที่เราเซตเอาไว้ก่อนหน้านี้เป็นข้อความตอบกลับไป กับอีกหนึ่งอย่างเป็นการสนทนาแบบ หนึ่ง ต่อ หนึ่ง กับลูกค้า แบบนี้เราสามารถรับส่งข้อความกับลูกค้าได้เหมือนการแชทผ่านแอป ไลน์ ปกติเลยค่ะ เมื่อเข้ามาแล้วนะคะ ก็จะเห็นว่ามีทั้ง Auto Reply Message แล้วก็ Keyword Reply Message ขออธิบายอันแรกก่อนเลยแล้วกันค่ะ Auto Reply Message นะคะ ก็คือชุดข้อความตอบกลับแบบอัตโนมัติ ซึ่งไม่ว่าลูกค้าหรือว่าแฟนคลับจะส่งข้อความอะไรมาหาเราก็ตาม ระบบจะทำการสุ่มชุดข้อความเหล่านี้ สามารถกำหนดได้หลายข้อความนะคะ ในการตอบลูกค้ากลับไป กดเข้าไปที่ Auto Reply Message ค่ะ เราก็จะเจอกับชุดข้อความที่ทาง Line แอดได้สร้างมาให้อยู่แล้ว แต่ว่าตอนนี้มาสร้างข้อความของเราเองดีกว่า กดไปเลยค่ะ Create New Message Edit Message แล้วก็สร้างข้อความจะเป็นสติกเกอร์ ข้อความตัวอักษรหรือว่ารูปภาพก็ได้ตามแต่คุณต้องการเลยนะคะ ระบบจะเลือกข้อความส่งกลับไปหาลูกค้าที่พิมพ์มา ส่วน Management Title นะคะ เป็นแค่การกำหนดชื่อของชุดข้อความ ไม่มีผลอะไรกับข้อความที่เราจะส่งไปหาลูกค้านะคะ ถ้าเราต้องการกำหนดช่วงเวลาที่ทำให้ข้อความอัตโนมัตินี้มีผลนะคะ ให้คลิกไปที่ Specify Date and Time จากนั้นก็กำหนดช่วงเวลาได้เลย นอกเหนือจากช่วงเวลานี้ข้อความอัตโนมัติจะไม่ถูกส่งออกไปค่ะ กดปุ่ม Save เพื่อบันทึกข้อความนะคะ ย้ำอีกครั้งหนึ่งว่าข้อความทุกข้อความจะถูกส่งกลับแบบสลับกันไป เพราะฉะนั้นถ้าต้องการใช้งานจริง แนะนำให้ลบชุดข้อความ Basic ออกก่อนค่ะ โดยการกดปุ่ม Edit ติ๊กไปที่ Basic และกด Delete เท่านี้ก็จะเหลือแค่ข้อความที่ต้องการใช้งานจริงแล้วล่ะค่ะ มาที่ Keyword Reply Message กันบ้างค่ะ การตอบกลับแบบนี้นะคะ เป็นการตอบกลับแบบตามคำที่กำหนดเอาไว้ โดยยกตัวอย่างค่ะ ถ้าสมมุติเรามี keyword คำว่าแผนที่ เมื่อลูกค้าพิมพ์คำว่าแผนที่มา ระบบจะทำการตอบกลับตามข้อความที่เรากำหนดเอาไว้ อย่างเช่น ภาพแผนที่ร้าน ลิงก์ หรือว่าวิธีการเดินทางมาที่ร้าน นอกจากนี้นะคะยังสามารถกำหนด keyword เพิ่มเติมได้อีกด้วย อย่างเช่น ที่ไหน ไปยังไง ซึ่งระบบจะใช้ชุดคำตอบเดียวกันกับ keyword หลักที่เรากำหนดไว้แล้วค่ะ
Line.